สวัสดีครับ ผมนายธนทัศน์ผู้เพชร ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีเอกพละศึกษาครับ วันนี้ผมจะมาสอนทักษะ ทักษะกีฬาฟุตซอล ซึ่งจะมาสอนทักษะ การจับบอลด้วยฝ่าฝ่าเท้าครับ ทักษะการจับบอลด้วยฝ่าเท้า เป็นทักษะที่สำคัญในการเล่นกีฬาฟุตซอลนะครับ ถ้าถ้าไม่มีทักษะนี้ก็จะไม่สามารถเล่นกีฬาชนิดนี้ได้ครับ ในการจับบอลด้วยฝ่าเท้าก็คือนี่ครับนี่อันนี้คือฝ่าเท้าของของเรานะครับ ที่จะใช้ในการจับลูกฟุตซอลนะครับ นี่ครับ นี่คือการจับบอลด้วยฝ่าเท้าครับ จับด้วยฝ่าเท้าแล้วจับฝาครับท้ายฝาอย่างนี้ครับ ต่อไปจะเป็นการรับส่งบอลครับ โดยจะใช้ทักษะคือการจับบอลด้วยฝ่าเท้าครับ ต่อไปผมก็จะให้มีการพาสบอลภายในผู้เล่นภายในทีม ซึ่งกีฬาฟุตซอลจะเป็นกีฬาที่เล่นห้าคนครับ แต่จะเป็นผู้ผู้รักษาประตูหนึ่งคนครับ โดยผู้เล่นภายในทีมต้องมีความสัมพันธ์ในการรับส่งบอลและการจับบอลด้วยฝ่าเท้าครับ เพื่อนำไปสู่การแข่งขันของกีฬาฟุตซอลครับ นี่คือทักษะ การจับบอลด้วยฝ่าเท้าในกีฬาฟุตซอลครับ ซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการ เคลื่อนที่ การรับส่ง มันมีความสัมพันธ์ทุก กับทุกทักษะในการเล่นกีฬาฟุตซอลครับ ขอบคุณครับ